Happy New Year เย็ดเคเบลลิตฝั่งโน้นสวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม ROV นะครับผมวันนี้อยู่ใน rank Con นะครับผม ตอนนี้ก็ไม่ Con แล้วแหละกูตกมาแล้วกูตกเหลือดาวประมาณ โอ้โหเหลือ Commander นะผมอัดคลิป Baldum เนี่ยย้ำอีกทีนะ5คลิปแล้วนะแพ้ยับหมดเลยผมก็เลยไม่อยากลงเท่าไหร่ ผมก็เลยมาอัดรอบที่6ผมอัดตั้งแต่ประมาณ 11 โมงเกือบจะเที่ยงตอนนี้ประมาณบ่าย 40 กว่าจะบ่าย 2แล้ว ผมยังไม่ได้คลิปสักคลิปเลยนะ ผมหยุดไปช่วงหนึ่งเมื่อกี้หยุดไปประมาณครึ่งชั่วโมงหยุดไปทำใจนิดหน่อย ก็กลับมาอัดต่อ คลิปนี้ขอชนะบ้างเหอะกับเซตไอเทมสีส้มของเรารูนพลังแฝงอะไรเดี๋ยวผมเอาขึ้นไว้ให้หน้าจอนี่แหละครับผมนะ ไม่ยาก ใจเย็นๆฝั่งนู้นนะขอชนะบ้างเถอะ โธ่อะไรวะเนี่ยโหนาคอสโอ้โหมีนาคอสด้วยฝั่งนู้นเรียบร้อยกูบอกเอลซูนะ ว่าเอลซูเรียบร้อย เหตุผลที่ผมแบนเอลซูก็เพราะว่าเอลซูทีมผมมันชอบจะกากตลอดไม่รู้เป็นไร อันนี้ตามความคิดผมนะ ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไงนะ คิวเลนกูไม่รอดเลยสัตว์กูไปช่วยไม่ทัน ถ้าเอลซูเก่งก็ดีแต่ถ้ามันกากก็ ตามนั้นแหละ ไม่รู้ว่าเป็นไรเวลาคนเล่นเอลซูทีมกูมันอ่อนตลอดวะ ฝั่งนู้นแม่งแบบเก่งเลยนะ ป้อมมันโหดจังอะไรของมึงคิวเลน มึงเข้าไปเองไอ้เวนเอาอีกละ เย็นไว้แลดเย็นไว้แลดฝั่งนู้นผมจะมารีวิว skin ขอชนะบ้างเถอะจะเอาลงเอาคลิปแพ้ลงมันเดี๋ยวท่านผู้ชมดูไม่สบายตานะคลิปที่ผมเล่นนี่มันแพ้ยับมากเลยนะผมเลยไม่กล้าเอาลงปกติผมจะเอาคลิปแพ้ลงนะเว้ย แต่อันนี้แม่งแพ้ยับเกินนี่แบบ มันยับแบบ เนี่ยมันเกมนำแบบนี้ตลอดแหละแต่มันก็แพ้นะผมไม่รู้เป็นไรไป น่าจะเป็นที่ผมเองเลยอย่าไปโทษคนอื่นใช่ไหม เราต้องโทษตัวเองเผื่อเราเล่นกากเงี้ย เรียบร้อยเอมิลี่กูไม่รอด นี่ค่อยๆเล่นไปนะน้อง มาเล่นบอลทำจบได้จบเลยนะเพื่อนกูว่าเนี่ยมัน กูขี้เกียจ <laughs> กูขี้เกียจเล่นแล้วเว้ยมันยาวเกินไปแล้ว ยังไงต่อเล่นบนน่าจะสะดวกสบายหน้าคอสมันผิวเว้ย เอาดีเวลเลตกูงัดแล้วเนี่ยเอลซูยิงดีโหกดล้าง ฝังใครไม่รู้ เอลซูนาคอสตายไป จะกด execute วุบเอาไม่ทัน กดช้า โอ้ยไม่ทัน execute เลยเมื่อกี้นี่ฮะ แล้วยังไงแล้ว ตัดคลิปไปดีกู พอแล้วมั้งทีมเอ้าได้ป้อมเฉยยังไม่ถึง5 นาทีเลยเอา5 นาทีพอดี มาเอ้ย เกมสวยรูปแบบสวยพอดีป่ะเกมเนี้ย เนี่ยนะการแล้วเล่นแทงแล้วต้อง กันให้เพื่อน จะกันหรือจะกากไม่รู้เนี่ย ตอนนี้ให้คำหวังกับเอลซูนั้นน่าจะจ่าย damage ระยะไกล นี่เอาดิกูเดอร์ ซูมไปดิ กูไม่ได้จับผิดเอลซูนะไม่แต่นี่ขอให้เอลซูเล่นดีก็พอเพราะว่าเอลซูอยู่ทีมกูมัน สุดยอดตลอดเลย โอ้โหมึงเกินไปแรดไอ้เหี้ยมึง ไม่ใช่แรดดิ แรดฝั่งนู้นนะมึงเกินไปจริงๆถูกแล้วถูกแล้วพูดถูกแล้ว เหี้ยมาถึงวิ่งดันเขาเลย อีนาคอส031เลยกูสบายใจแล้วถ้านาคอสฝั่งนู้นไม่เกิดนะ ถ้านาคอสฝั่งนู้นเกิดกูบอกเลยยับ แบบพิ้วๆเนี่ยนาคอสบางคนเล่นเก่งแม่งเก่งแบบ ฟึบฟับฟึบฟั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 บได้ตามสบายเลย แบบบางคนเก่งโคตรเก่งเก่งโคตรโคตรโคตรเก่งแต่ผมนี่เล่นนาคอสไม่เป็นเลยนะ มือไม่ทันดิกากเล่นกาก มาตอนนี้เราก็อยู่กับ Baldum กันเราจะมาพูดถึงเรื่อง tank กันนะครับผม tank support เป็นตำแหน่งที่ จะต้องป้องกันเพื่อนไม่ใช่มากันเลนแบบนี้นะครับผม เราจะต้อง support เพื่อนให้ได้มากที่สุด ถ้าตัว damage ทำ damage ไม่ได้ก็ด่าแม่งเลย อย่าไปด่าเขา มันไม่ดีนะอย่าไปด่ากันแต่ผมก็ชอบด่านะบางที มันไส้มันทนไม่ได้จริงๆใช่ไหม แล้วเลนล่างก็น่าจะผมน่าจะ offlane เลยผมก็ลืมตำแหน่งตัวเองหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่า มันไม่มีใคร ยืนเลนเลยเว้ยกูก็งงเหมือนกันเนี่ยนาคอสดันป้อมสบายมั้งเนี่ย อะไรโหยไม่มีใครมาจริงๆเลยเว้ยเฮ้ย โอ้โหกูให้นาคอสฆ่าฟรีๆบ้างได้ไหมเนี่ยเฮ้ย ฮะกูงง เอลซูแม่งไปกลางเฉยเอา แล้วไปยืนซูมอะไรเนี่ยโอ้ยแล้วกูต้องมากันเลน มันเป็นอะไรที่สุดยอดมันเป็นเรื่องปกติสำหรับผมนะเวลาผมเล่นโรมผมจะได้กันเลนตลอดอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติของคนอื่นผมไม่รู้นะแต่ของผมมันเป็นแบบเนี้ย มันจะเป็นแบบเนี้ย จะเป็นไปตลอด ชีพตลอดอายุที่เล่นโรมมิ่งเลยนะ สลับกันได้แล้วมั้งเนี่ยกูไม่ต้องพิมพ์บอกก็ได้มั้งมึงสมควรรู้หน้าที่แล้วเอเบลี่ อะไรทาชิเองมาหลบอะไรอยู่นี่ เหตุผลที่ผมไม่เอาปิดป้อมมานะกูโคตรเบื่อเลยเวลากูเข้าแม่งไม่มีเพื่อนเข้าด้วยไอ้สัส โอ้โห โอ้โหโดนตีนกูว่าแพ้อีกมันเป็นเรื่องธรรมดาที่แพ้ถ้าชนะนี่ โคตรลำบากเลยผมเวลาเล่นเป็นอะไรไม่รู้มันชนะยากนะถึงผมจะขึ้นคอนได้นะเว้ยแต่อัตราการชนะมันน้อยกว่าแพ้อีกแพ้แม่งอย่างเยอะ อะไรกันนักหนาวะ เวลเลตบอก มันตายไป3ตัวแล้วเวลเลตหัวร้อนแล้วนะ เห็นไหมบอกเลยเหี้ยเกมนำก็ค่านำก็ไม่ได้หมายความว่าจะชนะตอนนี้เอลซูกูก็ 2-0 ไม่ใช่ 2-0 ดิ 2-2-1 ขอโทษเวลเลตบอก เป็นไงล่ะ Happy New Year เวลเลต ยังไงต่อดีว่าทีม น่าจะเป็นที่ผมเอา Baldum มาเล่นหรือเปล่ามั้งทีมเลยแพ้ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่าผมเล่น Baldum แพ้มา5 ตาติดเลย มาอัดคลิปที่6เนี่ย กูงัดแล้วเนี่ย ฝัง ยังไงต่อกูขี้เกียจไปงัดละ ชัดดาวชาชีไป อันแน่นาคอส เฮ้ยอย่าโอ้โหเฮียรับ damage เต็มตีน โอ้โหแลต่อยโอ้โหเฮียอะไรแรงขึ้นไป แรงอย่างวะฝั่งนู้นวะ ไม่ไหววะถอยก่อนไหมเพื่อน แล้วเชื่อไหมถ้าผม warp กลับบ้านทีมผมมันต้องมีใครตายคนหนึ่ง ถ้าอันนี้ไม่ตายก็คือเป็นเรื่องแปลกมากเลยนะ พอผม warp กลับบ้านจะมีคนตายคนหนึ่งไม่มีเว้ยอันนี้เป็นเรื่องแปลกแล้วนะน่าจะแปลกปกติแม่งผมกลับบ้านทีไรแม่งทีมตายทุกที ยังไงต่อดีว่าตอนเนี้ยกูจะออกอะไรดีอีออกเกาะเผาดีกว่าเราจะเผาหน้ามันนะ เราจะเผาหน้ามัน โอ้ยยิงผิวจังมานาคอสนี่บอกว่ามันไม่เกิดแต่หลังๆนี่มันน่าจะเกิดแล้วนาคอส ตั้งแต่มันได้ป้อมนี้มันเบ่งใส่แรงเดียวเลย อิดเคได้ดักด้วยเว้ยมา อีฝังแม่ง ฝังใครไม่รู้ ตายไปนาคอสดิ เอาดีแลกกูรอดไหมนั่นดีแลกกูต้องรอดทาชิอะไรทาชิอะไร โอ้เอเวอรี่ดันไปลูกพ่อ เอาเด็กอยู่เด้อ อันตีเด็กอยู่เด้อกูมีล้างนะเว้ยไอ้สัส โหแรดกูใส่กับเอมิลี่แล้วนะ ตุบตับตุบตับกันเลยทีเดียว ยิงไม่ดิเอลซูยิงไม่โดนไอ้สัส โอ้โหไอ้คลิปไม่มาว่ะไม่มีบุญวาสนานะ ทีมผมไม่รู้เป็นไรเวลาจะได้บุกแม่งไม่มีคลิปเว้ย กดล้างไปแล้วเมื่อกี้นี่โอ้โห คุ้มปะเนี่ย น่าจะคุ้มอยู่หรอกได้เลนกลางอยู่ เอานาคอสกูบอกเลย นาคอสกูบอกเลยไม่ได้แล้วนาคอส ป้อมทีเดียวผมไม่ต้องหิวป้อมขนาดนั้นก็ได้ เดี๋ยวมันก็แตกเองตามธรรมชาติถอยก่อนไหม ถอยก่อนเฮียอย่ารีบดิ นี่เอลซู จะกันมึงเต็มที่แล้วนะเอลซูกับดีแลกแต่เนี้ย <coughs> ถ้ากันได้ก็โคตรดี เฮ้ยตอนนี้นาคอสดันล่างเพลินเลยนะเว้ย ยังไงเพื่อนยังไง ยังไงเพื่อนโอ้โหหน้าที่กลับไปกันก็ต้องเป็นโรมมิ่งนะครับผมปรบมืออีกแล้วนะครับผมบอกใครแล้วก็ไม่มีใครไป แต่ก็มีคิวเลนมาอยู่ กูฝังนาคอสครับป้อมได้ไหมเนี่ย แต่มันก็ได้ป้อมอยู่โอ้ยยังไม่มีใครมานะครับผมนะก็ เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าทีมของเราจะชนะหรือแพ้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ตายเฮียดีแลกอ่ะ โอ้ยเวนบุกกันไปไหนอู้ยไม่ถอยอะไรกันเลยอย่างนี้แหละสายบูนะแบบไม่เกี่ยวหรอกว่า rank Con คนที่ rank Con rank Diamond ผมว่าระดับ rank 3 rank นี้ Diamond Commander Con เนี่ยมันเล่นฝีมือเท่ากันหมดนะ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะมีกูคิดว่านะเพราะว่ากูมาจาก rank Plat นะ Plat เนี่ย เพราะว่าผมไม่ได้เล่นนานไงผมเข้ามาผมอยู่ rank Plat ผมขึ้นมา Con ผมก็รู้สึกว่าคนเล่นฝีมือก็เท่ากันหมด อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะเว้ยมึงคิดเหมือนกูไหมล่ะ ก็แค่ดาวมันขยับขึ้นแต่คนก็ไม่ได้แบบเก่งแบบเวอร์อะ ใช่ไหม เอาดิ โอ้ยมึงหิวกันเกินเมื่อกี้นี่ดีแลก อ่ะอะไรนาคอสอะไรนาคอสชนไปปั้งเดียวเท่านั้นแหละให้มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ Baldum ออกเมเทนออฟลาเนี่ยออกเกาะเผาเนี่ย มันแรงขนาดนั้นเชียวเหรอ ไม่ใช่นะเอมิลี่ดูมันจะเอาป้อมบนอีกแล้วท่านผู้ชม มันหิวกระหายป้อมวะ โอ้โหคลิปที่6ขอให้ได้ลงเถอะกูอัดมานานแล้วจะรีวิว skin Baldum ซะหน่อยอุตส่าห์ได้มาฟรีนะ skin limited ซะด้วย เฮ้ยเอาดิฝั่งโน้นนะกูถึกแล้วนะเว้ยเฮ้ยยิงกูไม่เข้าดิกิลเดอร์ไอ้เบน ตีไปมังกรลูกพ่อ กูจะตีสิกูดิกูล้างไอ้เบน <laughs> ล้างแล้วก็ออกมา เอาดีเอามาแล้วเว้ยเกิดแล้วเว้ยเบาดำผม วายกูอะไรเนี่ยเอ้ยกูจะตายแล้วอิมิลี่โอ้ ยังไงต่อเพื่อน ยังไงต่อเพื่อนโอ้ย ยากว่ะ กูรอกดล้างอย่างเดียวตอนเนี้ย โอ้ยกูยืนแบบจนขี้เกียจยืนแล้วทีม damage ไปไหนหมดวะ กูยืนจนกูตายแล้วแบบ ไปตีบ้านไปจบไปกูขี้เกียจเล่นละ กูเบื่อแล้วไอ้เหี้ย กูไม่รู้จะยืนยังไงเลยมันหมดปัญญาแล้วนะแต่ก็ชนะอยู่บ้างเนี่ย ชนะหรือเปล่า <coughs> ชนะไปจบไป มาได้แล้วอะไรเหี้ยเอมิลี่มึงบ้าป้อมเกินไปบางทีมึงเข้าไฟบ้างไอ้สัตว์ ถึงจะชนะกูก็ไม่ได้ดีใจอะไรมากหรอกแต่เนี้ยไอ้เหี้ยถ้าเป็นแบบเนี้ย จบได้มันจบไปเลยเอลซูดันคลิปไป จบไม่ได้หรอกเดี๋ยวทาชีมันเนี่ยตีป้อมให้แล้วไงมันไม่คุ้มไอ้เหี้ยไม่คุ้มหรอกแบบเนี้ยถ้าทีมเราตายหมดเมื่อกี้ก็โดนสวนแพ้เหมือนเดิมอะ แต่นี่มันได้ไงชนะไปนะ ก็สำหรับ skin Baldum ผมก็ว่ามันสวยดีแต่เอฟเฟกต์ skin มัน ไม่มีนะมันเป็นเอฟเฟกต์เหมือนเดิมเอฟเฟกต์ปกติไม่ได้มีอะไรหวือหวามากมายแต่นี่ผมอาจจะหัวร้อนมากเลยนะเพราะว่าผมแพ้มาแบบ6 ตา เดี๋ยวไม่รู้ว่าตอนตัดต่อจะเอารูปขึ้นให้ดูหรือจะให้มาดูตอนนี้เลยดีกว่า มาดูว่าผมแพ้ยับขนาดไหนนะ ก็จะมาชนะมันไม่คุ้มเลย ไม่คุ้มเลยนะมันแพ้เยอะเกินเลยนี่ดิเนี่ยดูดิอัตราการแพ้ผมเนี่ยดูดิ ที่แรกก็ชนะอะไรปกตินะเล่นหมดปกติกับจัดอันดับมาปกติพอมาเล่น Baldum เฮียกูมาอัดคลิปอันนี้อัดคลิปหมดเลยนะ เนี่ยตั้งแต่ 11:49 มาถึงจะบ่าย 2นะ ที่แรกผมอัดถึงบ่ายผมก็พักไป30 นาทีประมาณครึ่งชั่วโมงก็มาอัดต่อเนี่ยเห็นไหมไม่ได้โกหกพูดจริงเพิ่งมาชนะโอเคจะเอาคลิปนี้แหละลง มาถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมกับการรีวิว skin Baldum ที่กว่าจะได้มาเป็นคลิปหนึ่งนี่มันช่างนานเหลือเกิน โอเคบ๊ายบายไปแล้วครับผม